สวัสดีครับ อยู่กับช่อง uj gameing นะครับ วันนี้Genshinก็มีอัปเดต patch สี่สามเข้ามาแล้วนะครับ ก็ตัวละครใหม่ ห้า ดาวนะครับ นาเวีย ทันหินเนาะ ดาบใหญ่ แล้วก็ตัว rerun นะครับ คามิสโตะ ไอกะนะครับ อ่า แล้วก็สี่ดาวซูโคส อันนี้ตัวดีเลยนะครับ อ่า แล้วก็มี quest ประจำตัวของนาเวียนะครับ ก็อย่าไปลืมเล่นกันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกิจกรรมกุหลาบและศัสตรานะครับ ไปที่กิจกรรม มาเดี๋ยวเรามาเล่นอันแรกกัน มา อ่า ยิงสกัดกั้นระยะไกล อ่า อันแรก กำจัดศัตรูทั้งหมด เหลือกระสุนไม่น้อยกว่า สิบ นัด และ ยี่สิบ นัด อันนี้ก็จะเป็นฉากกั้น อันนี้ก็จะเป็นบังเกอร์ เราก็จะมีถังระเบิด แล้วก็มีถังไม้ โอเค ป่ะ มา อ่า ในการท้าทาย การยิงสกัด อ่า กดปุ่มเล็งเพื่อเข้าเล็งสถานะไปยังศัตรูและกดปุ่มยิง และกำจัดศัตรูทั้งหมดในฉาก อ่า ในการฝึกบางสถานการณ์จำนวนกระสุนที่จำกัดไว้ นักเดินทางต้องใช้กระสุนจำกัดนี้เพื่อกำจัดศัตรูทั้งหมด อ๋อ ยิงถังเพื่อให้ระเบิดได้ อันนี้ก็สามารถตั้งความไวกล้องเล็งยิงได้ โอเค อ่า อันนี้ อ๋อ มีรีโหลดกระสุนด้วยเนาะ อ่า แล้วก็นู่นขวาขวา อ่า มันบอกว่ามีถังระเบิด ยังไม่เห็นเจอเลย ไม่เป็นไร อันนี้มันหลบซ่อนแล้วบังเกอร์ อ่า นี่ไง บังเกอร์มาแล้ว อ่า แล้วก็ขวา ไม่ตายเว้ย อ๋อ นี่ถังระเบิดอันนี้ แล้วก็ เอ่อ อันไหนวะ อ๋อ นี้มันไอ้บังเกอร์บังอยู่ แล้วก็ข้างหน้านู่น ไม่ว่า อ๋อ นี่ ลบตรงนี้ อ่า แล้วก็ขวาไม่มี น่าจะตรงนู้น อ่า นี่นี่นี่มานอนอยู่ ตัวสุดท้าย ตายเรียบร้อย อ่า เล่นในมือถือมันก็จะ อ่า เล็งยากนิดนึง จอมันฝืดๆเนาะ ต่อมาก็อันที่สอง เออ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อ่า โอเค อันนี้ อ่า กิตติมอน เอาชนะศัตรูอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะได้เหรียญมากขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นบัฟพิเศษ อ่า ในระหว่างการท้าทาย เอาชนะศัตรูที่สะสมความคืบหน้า ในการติดเอฟเฟกต์แสงเป็นพิเศษ สามารถกดใช้เวลาที่เหมาะสม เอฟเฟกต์นี้ อ่า จะมอบ buff อันทรงพลัง อ่า เป็นระยะในเวลาหนึ่ง ตีก่อน ตีมอน
パーフェクト。
風よ。や、風の歌、雲の行く。
雪を前。
逃げようなんて思わないでよね。ここだよ。
神里流、消滅。はっ、踊りなさい。
風を知れ。そこだ。舞。はっ、もみちばに。散らまく惜しみ。
震えなさい。許さない。
走るより風だ。一緒に遊ぼうよ。
取った。
はっ、へい、そこだ。風の歌、雲の行くごと。風よ。
パーフェクト。
逃げようなんて思わないでよね。足元に気を。
やっ、神里流、消滅。
風の行く先を、雲が借りなくとき。
眠るのよ。
風だ。ふう。
雪を前。それ、桜吹雪。
舞。そこだ。せい、はっ、風の歌、雲の行くごと。
パーフェクト。
逃げようなんて思わないでよね。一緒に遊ぼうよ。
失礼。それ、神里流、消滅。
風よ。はっ、それ、ふっ、雲が借りなくとき。
眠るのよ。許さない。
風だ。ふう。
心配いらないわ。心配したって起こることは絶対起こっちゃうんだもん。
それ。
มา โอเค อันที่สาม อ่า อันนี้ เอาบอลเข้าโก อืม การเคลื่อนที่ของบอลจะได้รับผลกระทบจากนักทดสอบทุกคน อ๋อ ต้องชนมันเข้าไป อืม อ่า มีบอลทั่วไป แล้วก็บอล อ่า บอลการสั่นงดงดงาม อ่า บอลทั่วไปทางซ้ายหนึ่งคะแนน บอลพิเศษทางขวาเจ็ดคะแนน จะมีบัฟกระโดด สามารถเก็บแล้วทำให้กระโดดสูงขึ้น อ่า แล้วก็จะทำการสุ่มแผนที่ทั้งหมดห้าแห่ง อืม อ๋อ อันนี้เป็นแมปโคออป อ๋อ โอเคป่ะ
うわ、怖い。
อือหือ อ่า พื้นที่ของเราสีเหลือง โอเค โอเค อันนี้บัฟกระโดดสูง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนเฮ้ย เข้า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  เออ ไปไหน อืม เข้าไป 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 โอ้ อันนี้บัฟบัฟ โอ้โห อันนี้กวาดหมดเลย
兵器神速。
ไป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  เออ โอ้โห เฮ้ย โอเค ได้สวย เข้า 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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเอ้ย การปิดช่อง เฮ้ย ขอ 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 เออ เข้าไปดิ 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 เออ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เวลาจะเข้าทีมมันก็ดีดออก ตาแรกยังไม่ชินเท่าไหร่ อืม อืม โอเค ก็เดี๋ยวมาอันที่สี่ นำทาง อ่า แล้วก็มาตรงนี้ ข้างล่างเหรอ โอ้ นู่นไง อันนี้จะเป็นจุดเฟรมสุดล้ำ ทำการ อ่า ถ่ายทำหลายฉาก ตามข้อกำหนดตำแหน่ง อ่า ฉากบางส่วนจะมีข้อกำหนดบรรยาย ซึ่งจะต้องเลือกบทบรรยายให้เหมาะสม หลังจากเลือกตำแหน่งการถ่ายและคำบรรยายทั้งหมดแล้ว จะสามารถเริ่มการถ่ายทำและดูผลลัพธ์ได้ อ๋อ เอามา บทก็คือนักแสดงรับบทโดยเรเนต อ่า ที่หลงทางอยู่ใต้น้ำ พยายามแหวกว่ายน้ำท่ามกลางพืชน้ำ แต่กลับหาทิศทางไม่เจอ ในขณะที่เธอเงยหน้ามองขึ้นบนผิวน้ำขึ้นไป แสงของพระอาทิตย์ส่องสว่างลงมาบนใบหน้าของเธอ เพื่อนำทางเธอ มาเริ่มถ่ายทำ อ่า อันแรกก็จะเป็นหลงทางใช่ไหม เอ่อ อันนี้น่าจะใช่ คำบรรยาย กำลังหลงทางอยู่ใต้น้ำ อันที่สาม ว่ายไปทางไหนดีล่ะ ใต้น้ำมันเหมือนกันหมด อ่า โอเค อันเนี้ยน่าจะเข้าท่า อันที่สอง แหวกว่ายอยู่กลางพืชน้ำ อันกลางน่าจะได้อยู่ เพราะว่าพืชมันเยอะ อืม อันนี้ก็เป็นแสดงการสีหน้า เดี๋ยวนะ หาทางออกไม่เจอ เงยหน้าขึ้นมองเป็นผิวน้ำงั้นเหรอ อันนี้เปล่าวะ อันแรก <coughs> แล้วก็อันสุดท้าย แสงของพระอาทิตย์ส่องหน้าและนำทางเธอ ก็ต้องอันนี้ดิ แล้วก็บท อ่า ฉันรู้แล้วว่าต้องว่ายน้ำไปตามทิศของพระอาทิตย์ อ่า โอเค อันนี้ถูก อ่า โอเค มา คะแนนเต็มมันกี่คะแนนวะ ได้มาห้าสิบแล้ว เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย โอ้ สามดาวเว้ย อ๋อ คะแนนเต็มคือหนึ่งร้อยเหรอ อันเนี้ยต้องอ่านบทดีๆเลยนะเนี่ย อืม ใช่ อันนี้รับ อ๋อ ดาบ แจกฟรี สี่ดาว โอเค ที่เหลือก็แค่ ทำตั๋วให้ได้ ครบ หนึ่งพันสองร้อย ใบ ก็จะได้ทั้งเพชร อันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า เทปกาวเอาไว้ขัดดาบ โอเคก็ กิจกรรมวันแรกนะครับมีทั้งหมดสี่อันนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ